วันนี้เจอคลิปน่ารักน่ารักจากช่อง TikTok ของคุณพัชระนะคะ ที่จะมีการรีวิวชีวิตน้องหมาหน้าเซเว่นค่ะ ที่แบบว่าอยู่ดีกินดีมีอาหารไม่ซ้ำกันในแต่ละวันเลยนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในแต่ละวันน้องหมาตัวนี้กินอะไรกันบ้าง
วันนี้จะกินครัวซองใช่ไหม
น้องหมาตัวนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าสมชายค่ะ เป็นน้องหมาเพศผู้นะคะ ชอบมาแวะเวียนอยู่ที่เซเว่นสาขาเพชรเกษม หกสิบเก้า อยู่เป็นประจำค่ะ ซึ่งเจ้าของคลิปนะคะ หรือว่าคุณพัชระนะคะ ก็ทำงานในเซเว่นสาขานี้นี่แหละค่ะ แล้วก็จะชอบนำอาหารมาให้เจ้าสมชายเป็นประจำทุกวันเลย มีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวค่ะ มื้อที่พีคที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นมื้อนี้แหละค่ะทุกคน ข้าวกล่องเซเว่นนะคะ แต่ว่าที่มันพีคนะคะ ก็คืออยู่ตรงที่นี่แหละค่ะ มีการป้อนด้วยค่ะ โอ้โห มันจะสบายเกินไปไหมเจ้าสมชาย อาหารที่เจ้าสมชายกินนะคะ ก็จะมีทั้งไส้กรอกเซเว่น เบคอนนะคะ โอ้โห อยากจะบอกว่ากินดีกว่าเราอีกค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็มีตบท้ายด้วยของหวานนะคะ เป็นขนมปังแครกเกอร์ต่างๆ ซึ่งคุณพัชระก็บอกนะคะว่าไม่ต้องห่วงนะคะว่าเจ้าสมชายเนี่ยจะได้กินอาหารไม่ครบถ้วน เพราะว่าเขาเนี่ยให้กินทั้งอาหารเม็ดของสุนัข แล้วก็อาหารของคนสลับสลับกันไป เพื่อไม่ให้น้องหมาเบื่ออาหารค่ะ ดูจากสุขภาพของเจ้าสมชายก็รู้เลยนะคะว่ากินดีอยู่ดีขนาดไหน อ้วนท้วนสมบูรณ์ตัวแน่นตับขนาดนี้ค่ะ ก็เป็นมิตรภาพน่ารักน่ารักนะคะ ระหว่างเจ้าสมชายน้องหมาจร แล้วก็หนุ่มพนักงานเซเว่นคุณพัชระนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่คลิปนี้นะคะ มีการเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีชาวเน็ตค่ะ เข้ามาขอบคุณแทนเจ้าสมชายกันมากมายเลยนะคะ ที่คุณพัชระเนี่ยเอ็นดูแล้วก็เมตตาเจ้าสมชาย ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่สร้างรอยยิ้มดีๆ แล้วก็สร้างความสุขให้กับทุกๆคนในวันนี้นะคะ